ขอต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ กลับเข้าสู่คอร์สออนไลน์ตะลุยโจทย์แข่งขันคณิตศาสตร์ระดับ ป หนึ่ง ถึง ป สอง กันต่อเลยนะคะ ขอแนะนำนะคะว่าคอร์สนี้ผู้ปกครองทุกคนนะคะ ควรจะอยู่ดูไปพร้อมกับน้องๆเลยนะคะ เพื่อเสริมความเข้าใจให้กับน้องๆมากยิ่งขึ้นนะคะ มาต่อกันที่ข้อที่ แปดสิบหก เลยนะคะ มาอ่านโจทย์พร้อมกันเลยนะคะ เขาบอกว่าถุงใบแรกมีลูกแก้ว สามสิบ ลูก ถุงใบที่สองมีลูกแก้ว แปด ลูกนะคะ ต้องหยิบลูกแก้วจากถุงใบแรกใส่ถุงใบที่สองกี่ลูก ถุงทั้งสองจึงจะมีลูกแก้วเท่ากันนะคะ เอาละค่ะน้องๆ โจทย์บอกว่าถุงใบแรกมีลูกแก้ว สามสิบ ลูก และถุงใบที่สองมีลูกแก้วแค่ แปด ลูกนะคะ เราเนี่ยจะต้องทำอะไรคะ ก็คือย้ายลูกแก้วจากถุงใบแรกเนี่ยไปใส่ไว้ในถุงใบที่สอง ถูกไหมคะน้องๆ เพื่อทำให้ทั้งสองถุงเนี่ยมีลูกแก้วเท่ากันนะคะ ทีนี้น้องๆอาจจะถามพี่ว่าแล้วทำยังไงล่ะคะ ถึงจะคิดหาคำตอบได้ เอาล่ะค่ะน้องๆ น้องๆลองฟังพี่แล้วลองนึกภาพตามดูนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามีลูกแก้วอยู่สองถุงนะคะ ถุงแรกมี สามสิบ ถุงที่สองมี แปด ลูกนะคะ ถ้าพี่เอาถุงแรกเนี่ยเอาลูกแก้วทั้งหมด สามสิบ ลูกนะคะ ที่อยู่ในถุงแรกเนี่ย เทลงไปบนโต๊ะก่อนเลยค่ะน้องๆ ส่วนถุงที่สองเนี่ย พี่ไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันนะ ถ้าพี่เอาลูกแก้วออกจากถุงแรกให้หมดเลยเนี่ย ตอนนี้ถุงแรกเนี่ย จะมีลูกแก้วกี่ลูกคะ ก็คือศูนย์ลูกถูกไหมคะน้องๆ อ่ะ พี่เขียนแป๊บนึงนะคะน้องๆน้องๆคิดตามนะคะ ถ้าเกิดว่าตอน ตอนนี้เนี่ย ถุงแรกเนี่ย พี่เอาลูกแก้วออกจนหมดแล้วนะคะ มาไว้บนโต๊ะ เพราะฉะนั้นถุงแรกตอนนี้เนี่ย ไม่มีลูกแก้วเลย แต่ถุงที่สองพี่ไม่ได้ยุ่งอะไรนะคะ ก็มี แปด ลูกนะคะ แต่อันนี้นะ อันนี้คือบนโต๊ะพี่นะคะ ตอนนี้เนี่ยมีลูกแก้ว สามสิบ ลูกแล้วนะ จากถุงใบแรก ทีนี้เนี่ยน้องๆจะเห็นไหมคะว่าตอนนี้ถุงใบแรกเนี่ยมีลูกแก้วน้อยกว่าถุงใบที่สอง แปด ลูกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพี่จะทำให้มันเท่ากันก่อน โดยการเติมถุงแรกเนี่ยไป แปด ลูกก่อนนะคะ อ่ะ พี่บวกเพิ่มถุงแรกไป แปด ลูก เพราะฉะนั้นถ้าพี่เอาถุงแรก เอาถ้าพี่เอา แปด ลูกเนี่ยจากตรงนี้ไปนะคะ จาก สามสิบ พี่ก็ต้องลบออกไป แปด ถูกไหมคะ ก็เป็น สามสิบ ลบ แปด นะคะ จะเท่ากับจะเหลือลูกแก้วอยู่บนโต๊ะกี่ลูกคะน้องๆ พอพี่ไป แปด ลูกแล้วก็ต้องเหลืออยู่ ยี่สิบสอง ลูกถูกไหมคะน้องๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยลูกแก้วถุงแรกกับถุงที่สองเนี่ยมันมีลูกแก้วเท่ากันแล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่เนี่ยจะแบ่งลูกแก้วตรงนี้ออกเป็นครึ่งหนึ่ง ออกเป็นครึ่งสองกองนะคะน้องๆ เพื่อจะเอาแจกให้ถุงแรกและถุงที่สองเท่ากัน หลังจากนั้นสองถุงนี้ก็จะเท่ากันแล้วถูกไหมคะน้องๆ เพราะฉะนั้นอะไรบวกกันได้ยี่สิบสองคะที่มีค่าเท่ากัน ก็คือสิบเอ็ดถูกไหมคะน้องๆ เพราะว่าสิบเอ็ดบวกสิบเอ็ดเนี่ยเท่ากับยี่สิบสองพอดีเลย เพราะฉะนั้นพี่จะเอาสิบเอ็ดนี้นะคะ ไปใส่ไว้ในถุงแรกนะคะ ก็บวกกับอีกสิบเอ็ดนะคะ แล้วพี่จะเอาสิบเอ็ดอันนี้เนี่ยไปใส่ไว้ในถุงที่สองนะคะ ก็คือบวกกับสิบเอ็ดอันนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้น โจทย์เขาถามว่าอะไรคะน้องๆ เขาถามว่าต้องหยิบลูกแก้วจากถุงใบแรกใส่ถุงใบที่สองกี่ลูก กี่ลูกคะเนี่ย พี่เอาลูกแก้วจากถุงใบแรกใส่ถุงใบที่สองกี่ลูกเอ่ย ก็คือสิบเอ็ดลูกถูกไหมคะน้องๆ เพราะฉะนั้นน้องๆก็ตอบได้เลยนะคะว่า เอาลูกแก้วใส่ถุง เอาลูกแก้วจากถุงแรกนะคะ ใส่ถุงที่สองไปเท่ากับสิบเอ็ดลูก ถุงทั้งสองจึงจะมีลูกแก้วเท่ากันค่ะ แค่นี้เองค่ะน้องๆก็จบไปแล้วนะคะกับข้อแปดสิบหกนะคะ
โจทย์ข้อนี้เป็นส่วนหนึ่งของคอร์สออนไลน์ตะลุยโจทย์แข่งขันคณิตศาสตร์ สมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้มีให้เลือกเรียนตั้งแต่ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก พร้อมวิดีโอเฉลยอย่างละเอียด เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาไม่จำกัดรอบ ที่นี่ที่เดียว SciMath Family